หนึ่งเราจะนวดแนว ปวดหลังป่ะ
โอ้ย
นะครับ ถ้า
ไอ้ ตรงนี้จะเยอะตั้งแต่เอวลงไป
อ๋อตั้งแต่เอวลงไปใช่ไหม เนี่ยเห็นไหม กดนี่ ตึงไหม
ตึง ตึง
อืมตึง
แนวหนึ่งอาจารย์
อะไรนะแค่นี้
เห็นไหม แนวหนึ่งพอเราได้แนวหนึ่งปุ๊บนี่ตัวนี้เราเป็นแค่ตัวช่วยนั่นเองตัวประคองเห็นไหม
โอ้โหเนี่ยล้าวหู
โอ้โห
ถ้าเราเราเรากดอย่างนี้เขาเรียกว่าอ่าให้กด รักษาเนี่ยเราจะกดนับหนึ่งถึงห้านะแต่ถ้าเรานับหนึ่งถึงสามนี่มันก็เหมือนนวดนวดสุขภาพทั่วไป เนี่ย นะครับนวดไปเรื่อยๆเลยนวดไปเรื่อยๆ
อืม อืม นี่แนวหนึ่ง
คือแนวหนึ่งเนี่ยนิ้วโป้นะมันจะวางขวางอย่างนี้นะ เนี่ยที่เราวางขวางอันนี้นะนะครับ
อืม
เนี่ยคือแนวหนึ่งให้ชิดกระดูกแล้วขวางนี้ก็คือแนวหนึ่ง
อืม อ๋อชิดกระดูก
อ่า ตอนนี้ อาจารย์ก็เลย ทางปฏิบัติอาจารย์ก็คือเอาหนึ่งกับสองคู่กันเลยเพราะแนวสองมันอยู่แนวนี้นะ อยู่ใกล้ๆกันนะครับแนวหนึ่งแนวสองใกล้ๆกันแนวสองคือแนวที่กระดูกไอ้กล้ามเนื้อที่มันนูนๆขึ้นมาเนี่ยเนี่ยแนวสองที่คนปวดกันเยอะปวดหลังกันเยอะเนี่ยเนี่ย ถ้าคนตรงนี้แข็งมากก็ปวดมากนอนแข็งมากนอนไม่หลับแล้วบางทีนอนหงายนอนไม่ได้เลยเพราะตรงนี้มันแข็งนูนขึ้นมา อันนี้ก็คือกดแนวสองไหมเนี่ยเนี่ยแนวสองนะครับ
เมื่อนอน นอนล่างมันจะโด่ง อืม
แต่ถ้าเราจะเอาแนวหนึ่งเราก็พยายามชิดเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งนี่ก็เป็นทั้งหนึ่งทั้งสองเนี่ยนะครับถ้าเราคว่ำนี้เรา ในตำราไม่มีแต่ในทางปฏิบัติอาจารย์ใช้ทำคือหนึ่งกับสองนะครับ เนี่ยมันได้ทั้งหนึ่งทั้งสองเห็นไหม
อืม อืม
ประหยัดเวลาเรา
กี่
ทีนี้เราเราจะจะทวนได้
กี่ step พระอาจารย์ขึ้นเลย หรือว่าแล้วแต่
แล้วแต่มากถ้าเป็นปวดน้อยก็สามเที่ยว
อืม อ๋อ
ปวดมากก็ห้าเที่ยว นี่นะครับเห็นไหมนะครับเนี่ย อันนี้ตึงเลยไหมเนี่ย เส้นสองเนี่ย
ถ้าเด้ง
อันนี้เส้นสองแนวหลังเส้นสองเนี่ยมันจะตึงมาก
ไม่ใช่ ถ้ามันเด้งเด้งเนี่ย
โอ้นี่ไงนี่ไงเห็นไหม
อืมตึงตึง
เนี่ย ตึงเยอะ
อืม
นะครับ ตึงเยอะ ถ้าเราจะกดตามแนวของตำราเลยอ่ะมันจะต้องวางขวางนี้เนี่ย
ใช่ค่ะใช่
เนี่ยเนี่ยนี่แล่นเส้น อ่ามันเสียเวลาอาจารย์เลยใช้หนึ่งกับสองคู่กันนะครับ
ทีเดียวเลย
กดพร้อมกันไปเลยทีเดียวไปเลยนะครับ
จริงๆอะน้าไปนวดทิ้งไว้ตรงนู้น
ฮะ
ไม่มีที่นั่งเลยข้างล่าง
อันนี้หนึ่งกับ
ไม่มีที่ดู
จาน
สองเห็นไหม
ช่วยกระเทิบไปนิดเนี่ยติดนี่นะ
ติดหมดเลยอ่ะ
ให้เขา
สองขึ้นไปสามแล้วก็ลงไปรอบหนึ่งเป็นสี่ไปเลยใช่ไหมครับ เราจะกดถึงตรงนี้ ตรงนี้
ตำรามาแล้วพอดี
เห็นไหม
ฉันจะแจ้งหนังสือชมพู
นะครับ
มีหมดทุกอย่าง
มีทุกอย่างนะ
พอพูดแล้วก็มาคุย ดูคน
เห็นไหม
ก็เดี๋ยวหนูก็จะดู
อันนี้เรากดกดคู่เลยนะหนึ่งกับสองนะนะครับ
อืม เห็นไหม อันนี้คือแก้จุดปวดหลัง
แต่ นั่งนั่งคุกเข่าลอยขึ้นมาเนี่ยมันก็ช่วยได้แล้ว
อาจารย์รับไป เออเฮ้ยสองชั่วโมงหกร้อยพอดี
ตึงไหม
เบา
เนี่ยตึง
เป็นเนี้ยเป็นเนี้ย
มันก็อยู่กับกระดูก
นะ
ไปโทษโทษ
ดีใจจานติ๊บพันหนึ่งพอดีจ้ะ
อยู่กับกระดูกเหรอคะ
อาจารย์คะนวดมาถึงตรง
อ้าว
ติ๊บ
สุดตรงไหนคะสุดตรงไหน
แนวแนว
นานๆอาจารย์มานวดให้
ตรงตรงนี้เลย
แนวข้อกระดูกเหรอคะ
ทีหนึ่ง
นี่
อ๋อหัว
เดี๋ยวติดใจ
เราดู
ตรงนี้
มานวดที่หลังจะได้ฟรี
ไอ้นี่เขาเรียกว่าหัวตะฆาต
อ๋อ
หัวตะคาด
เริ่มจากหัวตะฆาตมันแค่เนี้ยเนี่ย
อืม อืม
หัว
อืม
เห็นไหมแค่เบาๆเท่านั้นเอง
อืมอืมอืมหัวตะข้าง
อันนี้
ตรงตรงมุมมุมพอดีใช่
อันนี้อาจารย์
เออเออ
ไหมอาจารย์
นวดคนหนึ่งสองคนนิโป้เพราะว่านะนวดเริ่มคนที่สี่คนที่ห้าเริ่ม
มุม
เริ่ม
ถอย
เริ่มถอยแล้วเห็นไหม
อ๋อ
เอาศอก
เนี่ย
อ๋อเอา
เราลงแค่เบาๆนะไม่ต้องไปเก่งเลย
จับตรงนี้
เบาๆเลย
จับตรงนี้ให้เขาตึง
ตรงนี้ประคองประประคองตัวเราไว้
นี่หัวตะข้างนี่ไง
หัวตะคากไอ้ที่มุมมุม
รู้จักไหม
กระดูกมุมพอดีใช่ไหมอาจารย์
เออมันจะเป็นกระดูกตรงนี้ไง
กระดูกมุมพอดี
เราเราคำตัวเองนี่
ขออนุญาตจ้ะ
นี่นี่
อ่าใช่ใช่กระดูกมุมพอดี
เราเราเปรียบเอาเปรียบเทียบตรงนี้แล้วก็ลองเลื่อนมาตรงนี้ตรงนี้มันจะว่างเห็นไหม
อ่าใช่จ้ะ
นี่เราตรงนี้อ่ะ
ลงมาหน่อยหนึ่งจะว่าง หนูจับตัวเอง
เราลองดูอ่ะ
นี่นี่นี่ว่าง
ไม่เห็นเรา
ไอ้ลึก
เนี่ยหัวตะคาก
ร้อนเลย
ไอ้ลึกๆบุ๋มๆนะ
นี่ไง เนี่ยตรงตรงหัวเนี่ย
ไม่เห็น ตรงไม่เห็นเปิดดูดิ
ฮะ
ตรงนี้เหรอ
โอ้ เออนั่นน่ะใครดูโดนโดนเนี่ยเงาะ
อ่ะ
เนี่ยตึงนะ มัน ไม่เห็นไหมเบาๆ บางทีเรา
เออเนี่ยอาจารย์เบาแล้วนะ
ทีอาจารย์ก็ใช้ใช้ทำเนี่ยเนี่ยเบาไม่ได้แรง
ไอ้ใต้หัวตะคาดนี่มันคืออวัยวะส่วนไหนคะหมดลูกอ่ะ
แยกนี่แก้ปวดหลัง ดี
ฮะ
ก็ใต้หัวตะคาดลงไปมันเป็นอวัยวะอะไรนะ
นวดเกี่ยวข้างเนี่ยจำไว้เลยนะ
ไม่ ถ้าหัวข้างนี่เหรอพระอุจจาระ
เนี่ย จำไว้ดิ
พอพอกดเอง
นี่พระอุจจาระไอ้
พอกดตัวเองมีความรู้สึกว่าลมในท้องปั่นป่วนอีกแล้ว
ข้างนี้
อ๋อ
ออกก่อนเดี๋ยวตดไปก่อน
เนี่ยมีส่งยาอาจารย์
เป็นโรคจิตพอกดเราแว่เนี่ยชอบมีลมปั่นป่วนในท้อง
ร้องเลย ไหม อ่ะเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วนี่เราดู
มีครั้งที่สองไหมคะ
หยุดตดอีก
กดจุดเท้าตัวเอวนะครับ จะนวดเกี่ยวข้างนะครับเกี่ยวข้างเหยียดขาตรงมาก
เดี๋ยวข้างเดี๋ยวขาตรง
ไม่ตรงนะครับเราลองดูนี่นะ ตัวต้องต้องหันหน้าไปทางนี้เออเนี่ยในนี้เราก็นวดเกี่ยวข้างแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเกี่ยวข้างนะ
นั่งมาทางนี้ อ๋อ
ตึงไหม
ตึง
ครับเราไม่ได้เราไม่ได้กดแรงหรอก คือถ้าทางถ้าเราถูกเราเราทำถูกต้องใช่ไหม
อาจารย์กดขึ้นไปหรือ
อ๋อ
ถ้าถ้าเราทำถูกต้องเนี่ยก็เบาๆมันก็ตึงแล้วมันก็ไปแล้วเห็นไหม
ว่ากดตรง
อืมอืม
เห็นไหม
ประมาณนี้
เออเห็นไหม
เหยียดตรงเกลียวข้าง
แต่ทีนี้คือสะโพกเนี่ยคือดูสะโพกมันมันจะโค้งนี่นะ
อืม
โค้งนิดแล้วก็ว้าวมาอย่างนี้เออเนี่ย นี่ครับ
อืม
เวลานวดต้องนวดนวดเกี่ยวข้างนี้
ถ้าจะไปนอนจะโป๊
นะ
เราก็จะนวดตามแรงโค้งพอดี ใช่ไหมตอนนวด พอดีเราโค้งเฉยๆ โค้งเฉย
ใครนวดเราอะให้
นะ
ๆอ่ะ